เพลินพวกเขาละ
Hello?
วิ่งกันสนุกสนานเลยพี่ก๊วยก็ออกมา ข้าวต้มคุณนายสามสี เดี๋ยวค่อยๆเอาออกมา เดี๋ยวให้เสร็จหมดก่อนค่อยเอาออกมาทุกคนนะ อันนี้เอาออกมาแค่ให้มาลองเล่นกันก่อนเนาะ นี่ไง เอ้เฮ้ ยังไม่ทำชั้นนะคะ และยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเนาะ โอ้พี่ก๊วยทำไมอ่ะลูกฮะ พี่ก๊วย ดูน้องที่ไหน ออกมากันเท่านี้ก่อนนะ ดูคุณนายสามสี เดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อหญ้ามา ปูใหม่ โอ้โห ห้อยโหนกัน ห้อยโหนกัน พี่โชคเอา แค่นี้เขายังมีความสุขกันเลย ถ้ามีชั้นมีอะไรที่มันแบบว่าเพียบพร้อมทุกอย่างนี่เด็กๆคงจะมีความสุขมากกว่านี้ ดูสิเนี่ยโอ้กระโดดโลดเต้นกัน แม่เอาอาหารเอาทรายแมวมาไว้ให้ มีน้ำพร้อม มีทุกอย่าง <laughs> ความสุขของพวกเขาละ ช่วงเช้าแดดยังไม่มี แม่ก็จะ ให้ออกมากันได้ แล้วก็จะมีเปิดพัดลมเพื่อไม่ให้ร้อน <laughs> พี่ก๊วย พี่ก๊วยโวยวาย ตัวน้อยสนุกสนานกันใหญ่เลย เป็นของเล่นออกมา พัดลมเป่า เย็นๆสบาย โอ้ยดุน้องทำไมอ่ะลูกฮะ ดูคุณนายสามสีสิเนี่ย ดูพี่โชคกัน พี่โชค พี่โชคเฝ้าดูน้องเหรอลูกฮะพี่โชคดูน้องเหรอลูก โชคเอ้ย โชค พี่โชคเก่งเฝ้าน้อง <laughs> สนุกสนาน <laughs> พี่กล้วยยังต้องหาที่ออกอยู่ <laughs> ต้มไม่ต้องง้างละต้มไม่ต้องง้างละ ต้มอ่ะ ต้มสบายใจไม่ต้องง้างละ เออพี่กล้วยใจเย็นสิลูกพี่กล้วยใจเย็นๆ เอ้า อย่าทำน้องสิลูกน้องยังเล็กอยู่ ดูพี่กล้วย <laughs> พี่กล้วย เอออยู่บนนั้นแหละลูกดีแล้ว <laughs> พี่กล้วยอยู่บนนั้นแหละดีแล้วลูกเออดีมากเลย อยู่สูงเลยลูก อ่ะน้องๆก็ปีนตามอ่ะ ปีนขึ้นไปเจอพี่กล้วยนะลูก เด็กๆปลอดภัยมากเลยนะอยู่อย่างนี้ปลอดภัยมากเลย งัง กล้วย หาทางออกไม่ได้ สามสีงง งังทำไมลูกงัง ลงมาแล้ว